ปั่นจักรยานโดยใช้ Power Meter มาตลอด สาม ปี มาวันนี้ไม่ใช้แล้ว จะเป็นยังไง ปั่นออกไหม ไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับนะครับเจ้า Ridley Phoenix นะ ปี สองพันสิบห้า สิบหก นะครับผม เป็นรุ่นเก่านะ ก็พูดถึงมานี่ก็หลายปีแล้วนะครับผม เกือบสิบปีแล้วนะ ก็ยังขี่ขี่ได้ดีอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับ เป็นรถทรงแนว Endurance นะ ไม่ได้ไม่ได้ aero อะไรนะ ก็นะครับมากับนะครับ ล้ออลูมิเนียมนะ ความสูงประมาณ สามสิบ มิลนะครับผม ขอบยางนี่กว้าง ยี่สิบสาม นะ นะครับ เป็นล้อเอ้ยเป็นยางแบบขอบลวดนะครับผม ก็เอามาขี่แบบเล่นๆนะครับ ขี่สบายๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมก็เลยไม่ไม่มี power meter ไง คืออีกคันหนึ่งอ่ะมันมี power meter ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นรถที่แบบว่าเอาไว้เป็นรถหลักรถประจำนะครับ บี เอ็ม ซี Time Machine นะครับ ทีมาศูนย์สอง แต่ว่าช่วงนี้นี่คือเป็นช่วงหน้าฝนไงนะครับ ผมก็เลยไม่อยากให้มันเลอะ ก็เลยเอาคันนี้มาขี่ครับ ผมนะครับขี่รถโดยใช้ power meter นะครับ ในการซ้อมในการปั่นเนี่ยมา สาม ปีนะ ก็เลยคุ้นชินเนี่ยเวลาที่ปั่นแล้วมันมี power meter เวลาที่เราดูหน้าจอดูไมล์การมินใช่ไหมครับ มันจะเห็นข้อมูลมากมายเลยนะครับ ในการปั่นของเรา มันทำให้เราปั่นแบบมีความสุขนะ แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยผมก็รู้สึกคิดว่ามันยึดติดกับตัวเลขมากเกินไป อย่ามีบางอารมณ์นะครับ ที่เราย้อนกลับไปในวัยเด็ก ในวัยที่เราปั่นจักรยาน โดยที่เราไม่คำนึงถึงอะไรเลยนะครับ ปั่นเพราะว่ามีความสุข อยากปั่นไปข้างหน้า อยากรับลมนะครับ อยากให้สายลมปะทะใบหน้าของเรา วันนี้ผมก็เลยเอาเจ้าคันนี้มาเลยครับผม ที่ให้ดูเมื่อกี้คือ Ridley Phoenix นะครับ สองพันสิบห้า สิบหก นะครับผม คันนี้เนี่ยจริงๆมันมี power meter นะนะครับ ข้างขวา แต่ว่ามันเสียนะ แบตมันเสียแล้ว แบตมันเสื่อม ชาร์จไม่เข้าแล้ว ก็เลย อีกคันนึงมันมีอยู่แล้วไง คันนี้ก็เลย ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะซื้อใหม่เหมือนกันนะ เอามาติดอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เปลืองตังค์อ่ะ สิ้นเปลืองนะครับ เราก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ ก็ขี่แบบนี้ได้อะไรเงี้ย คันนี้ก็เลยเป็นคันที่เอาไว้ขี่เล่นๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนไงนะครับ ฝนตก คันนั้นก็เก็บไว้นะครับ ไม่ให้มันเลอะอะไรมากมาย คันนี้ก็คือเลอะได้ ล้างได้อะไรเงี้ยนะครับผม ความรู้สึกนะครับ ตอนแรกๆมันก็รู้สึกหวงๆนะ คือใช้หัวใจอย่างเดียวไง ใช้ heart rate ควบคุมอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามัน มันก็ตอนแรกมันปั่นไม่ออกนะ คืออยากจะดูวัตต์ ตอนนี้เราปั่นวัตต์เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์วัตต์เท่าไหร่ อยู่โซนไหนอะไรเงี้ย มัน มันไม่มีอะไรให้บอกเลยไง ก็เลยพอมาดูที่โซนหัวใจแทน มันก็บอกอะไรมากไม่ได้ไง เพราะว่าเรานอนน้อย เราพักผ่อนน้อย เราเครียดเราอะไรเงี้ย หัวใจมันก็จะสูงกว่าปกติ หรือว่าอากาศเย็นหัวใจก็ต่ำกว่าปกติ แต่เราไม่รู้เลยว่าเราออกแรงโดยใช้วัตต์เท่าไหร่ คือคนใช้วัตต์นะครับ พอ พอไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย มันก็จะขัดๆอย่างที่ไม่รู้อะ แต่ว่าวันนี้ตั้งใจมาปั่นที่แบบว่าปั่นแบบใช้ใจปั่นไง ไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องการซ้อมเรื่องอะไร อยากจะมาสัมผัสสายลมนะครับ แสงแดดไม่มี ไม่มีแสงแดดมีแต่เมฆครึ้มๆ ฝนก็ใกล้มาแล้วนะครับ ก็เลยนะครับ ก็เลยมา อัดวิดีโออันนี้ก่อนกลับบ้านนะ ก็รู้สึกว่า อืม นะครับ มันก็เป็นอีกอารมณ์ความรู้สึกหนึ่งนะที่ทำให้เรามีอิสระเสรีในการปั่นนะ รู้สึกว่าปั่นแล้วเนี่ยมัน ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ปล่อยจอยกับธรรมชาติ มันก็ทำใจยากนะครับผมในการที่เราจะออกมาปั่นครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีรถที่เลือกใช่ไหมคันหนึ่งมี power meter คันหนึ่งไม่มีเนี่ยนะครับ คือถ้าเราเอาคันที่มี power meter มามันก็จบไง มันทำให้เราได้บันทึกสถิติข้อมูลการปั่นของเราแบบครบถ้วนนะ ให้เราได้มีแนวทางการซ้อมที่เราคุ้นเคยชัดเจนนะครับ มันทำใจยากนะ ผมเนี่ยเคยแบบ เคยเป็นอย่างนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายก็ต้องหยิบ คันที่มี power meter ออกมานะ แต่มาช่วงหลังๆเนี่ย มันก็รู้สึก มันก็เต็มอิ่มแล้วแหละ กับเรื่องตัวเลขกับอะไรเงี้ย เพราะว่าผม ปั่นเพื่อสุขภาพเป็นหลักในช่วงนี้ คือไม่ได้ไปแข่งอะไรมากมาย เพราะว่าชาวบ้านผมมันไม่มี มันไม่มี สนามแข่งขันอะไรนะครับ ผมก็ ถ้าจะไปต่างจังหวัดก็ไปลำบากอะไรเงี้ย ช่วงช่วงนี้ก็คือปั่นแบบสุขภาพอะไรเงี้ย เมื่อมันไม่มีเป้าหมายการแข่งที่ชัดเจนนะครับ ปั่นเพื่อสุขภาพเป็นหลัก นะครับ การที่เรา หวนขึ้นสู่สามัญปั่นแบบจักรยานธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องซีเรียสกับตัวเลขอะไรมากมาย ปั่นแบบไม่ต้องมองไมล์อ่ะนะครับ เพราะหัวใจยังไงมันก็ไม่เกินหรอก คือผมใส่ heart rate เอาไว้เนี่ย เพื่อให้มันบันทึกเฉยๆว่าผมปั่นอยู่โซนไหนเป็นยังไง ให้มันแบบ คำนวณออกมาว่าวันนี้เราปั่นหนักปั่นเบาแค่ไหนอะไรแค่นั้นเอง แต่ว่าหน้าจอก็ไม่ได้ดูอะไรมากมาย ปั่นแบบ มอง สายลมแสงแดด เอ้ย ไม่มีแสงแดดพูดผิดอีกแล้วนะครับ มันชินกับคำนี้นะครับผม ก็ปั่นแบบรับลมในลมโคตรแรงให้ดูเลย เนี่ยดูเลย เห็นไหมมัน เห็นเห็นมันเคลื่อนไหวไหมครับ มาทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหมันปลิวเลยดูดิเห็นไหม นะครับ เพราะว่าฝนจะตกแล้วครับผม ฝนใกล้ตกแล้ว แต่ผมก็ยังมาอัดวิดีโออันนี้อยู่นะครับ เพราะว่า นะครับ ช่วงนี้นานๆได้ปั่นทีไงนะครับ ก็เลยออกมาแล้วเนี่ย ก็มาอัดซะหน่อยหนึ่งนะครับ ทุกคนก็ขอครับปั่นแบบปลอดภัยนะ ช่วงนี้นะ ฝนตกถนนลื่นนะครับผมครับผม ก็ขอให้ทุกคนปั่นเป็นความสุขนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็อุ้ยเหมือนกับฝนมันเริ่มลงไปแล้วอุ้ยผมไปก่อนนะบ๊ายบาย แต่ผมจะรอดไหมเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ผมจะรอดไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ